หืมสวยๆทั้งนั้นเลยอะ มันคงจะดีนะถ้าเราอะได้มีทุ่งนาเป็นของตัวเองได้ดูต้นข้าวที่เจริญเติบโตแล้วก็ได้กินข้าวของเราเองทุกปี แต่ว่าหลายคนคงคิดนะคะว่าเราต้องใช้เงินกี่ล้านอะถึงจะซื้อที่ดินติดภูเขาสวยๆได้แต่ตอนนี้เขามีบริษัทที่เปิดแพลตฟอร์มให้รับจับจองที่ดินคุณสามารถมีที่นาเป็นของตัวเองได้มีสวนมีไร่ของตัวเองได้โดยที่มีคนดูแลให้ด้วย ไปดูกันค่ะ และนี่ก็คือคุณต้น ซี อี โอ ของบริษัท Find Folk นะคะ ผู้ที่จะมาให้รายละเอียดธุรกิจบริการต้นแบบของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ต้นครับจักรพงษ์ชินกระโทกครับ ผู้บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัท Find Folk จำกัดครับ Find Folk เราทำเกี่ยวกับเรื่องการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครับ โดยการทำงานร่วมกับชุมชน เรามีโน้ตฮาวมีองค์ความรู้ในการพัฒนาและก็ผลักดันร่วมงานกับชุมชน ให้กลายเป็นชุมชนท่องเที่ยวที่ยั่งยืนครับ ส่วนโมเดลที่สองคือการที่เรามีบริษัททัวร์ของตัวเอง ก็คือการพานักท่องเที่ยวเข้าไปยังชุมชนไปกระจายรายได้ให้ชุมชน เราเคยได้รับ feedback จากหลายกลุ่มนักท่องเที่ยวว่าทำยังไงถึงจะมีที่นาเป็นของตัวเองแบบนี้บ้างทำยังไงถึงจะมีสวนผลไม้ เราอยากจะสานฝันคนเมืองให้สามารถมี field หรือมีทุ่งนาเป็นของตัวเอง มีสวนผลไม้เป็นของตัวเอง ในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งครับ อยากจะสนับสนุนชุมชนให้มีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นจากการท่องเที่ยวที่เป็นรายได้เสริมนะครับ
ด้วยความคิดดีๆนี้เอง ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ จึงได้เลือกให้ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจบริการต้นแบบ และยังช่วยสานฝันธุรกิจให้เป็นจริง ด้วยการสร้างแพลตฟอร์มบนเว็บไซต์สำหรับจับจองพื้นที่ผลผลิตพืชสวนไร่นาให้ด้วยล่ะค่ะ
จากทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับทำให้ Find Folk เกิดบริการใหม่ที่ชื่อว่า Find Field ครับ บริการ Find Field นะครับก็คือบริการผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ จะมีตั้งแต่การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มาจากฟาร์มของชุมชน เปิดให้นักท่องเที่ยว หรือคนที่มีความฝันอยากจะมีฟาร์มเป็นของตัวเองเนี่ยได้จับจองพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนา เป็นสวนผลไม้ หรือพืชผลทางการเกษตรอื่นๆที่เรามีความใฝ่ฝันว่าเราเคยอยากจะเป็นเจ้าของสวนนั้น
ไอเดียดีอย่างนี้นี่เองค่ะ ถึงได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในธุรกิจบริการตัวอย่างของโครงการ Genius กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์
ครับจับจองเสร็จแล้วเราสามารถเข้าไปดูเข้าไปเรียนรู้มีประสบการณ์ร่วมกัน เห็นการเจริญเติบโตของต้นข้าว นอกจากนั้นเรายังจะได้เป็นเจ้าของผลผลิตที่มาจาก field ของเราและชุมชนร่วมกัน
ถือเป็นการแก้ไขปัญหาได้ลงตัวมากเลยค่ะ
คนรุ่นใหม่ที่คิดว่ามีความฝันอยากจะมีทุ่งนาเป็นของตัวเอง มีสวนผลไม้เป็นของตัวเอง สามารถจับจองก่อนใครแล้วก็สอบถามเพิ่มเติมได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับ มันคือความภาคภูมิใจมันคือความอบอุ่น เราคือเพื่อนแท้ในการเดินทาง เราคือเพื่อนแท้ของชุมชน แล้วก็เพื่อนแท้ของการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนจริงๆครับ ขอขอบคุณกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับที่สนับสนุนผู้ประกอบการและชุมชนครับ